บทที่สิบหก โรงเรียนเลิกแล้ว นักเรียนเดินกลับบ้านเป็นแถวแถว แต่ละแถวมีนักเรียนที่อยู่ชั้นสูงเป็นผู้คอยควบคุมดูแลเพื่อให้นักเรียนกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย นักเรียนเดินคุยกันไปเบาๆ ครูไพลินเดินไปส่งนักเรียนที่ประตูโรงเรียน มานี ชูใจ สมคิด มานะ และวีระเดินกลับบ้านทางเดียวกัน ส่วนปีติและเพื่อนคนอื่นๆแยกไปอีกทางหนึ่ง พอนักเรียนเดินไปถึงมุมถนน เห็นคนกลุ่มหนึ่งกำลังมุงดูอะไรอยู่ เมื่อเข้าไปใกล้ก็เห็นคนชกต่อยกัน และตำรวจกำลังห้าม จึงพากันยืนดูรอบๆ ครูไพลินสงสัยว่านักเรียนมุงดูอะไร ก็เดินตามมา สมคิดถามครูไพลินว่าทำไมตำรวจต้องห้ามเขาด้วยล่ะครับ ตำรวจต้องคอยรักษาความสงบของบ้านเมือง และช่วยให้ประชาชนอยู่กันอย่างเรียบร้อย เมื่อคนทะเลาะกัน ตำรวจจึงต้องห้าม ครูไพลินตอบ นักเรียนชายอยากดูคนชกกัน ครูไพลินบอกว่าไม่มีประโยชน์ จึงให้นักเรียนรีบกลับบ้าน แต่นักเรียนยังสนใจเรื่องนี้อยู่ จึงถามครูไพลินว่า ถ้าคนไม่เลิกทะเลาะกัน ตำรวจจะทำอย่างไร ครูไพลินชี้แจงว่า ตำรวจจะเชิญตัวไปสอบสวนที่สถานีตำรวจ เพราะการทะเลาะชกต่อยกันเป็นการทำผิดกฎหมาย ตำรวจทำหน้าที่หลายอย่างนะคะ บางทีเขาต้องอยู่ยามที่ป้อมทั้งกลางวันกลางคืน มานีพูด มานะจึงกล่าวต่อว่า ตอนผมไปเที่ยวกรุงเทพก็เห็นตำรวจยืนเป่านกหวีดให้สัญญาณรถที่แล่นไปมาบนถนน พ่อของผมอ่านหนังสือพิมพ์ก็มีข่าวตำรวจจับผู้ร้ายที่ขโมยของ สมคิดพูด วีระพูดว่าพวกขโมยคงกลัวและเกลียดตำรวจมากนะครับ พวกขโมยหรือพวกที่ทำผิดกฎหมายอาจจะกลัวและเกลียดตำรวจ แต่ตำรวจเป็นเพื่อนที่ดีของทุกคน คอยคุ้มครองประชาชนให้อยู่กันอย่างเป็นสุขและรักษาความสงบของบ้านเมือง เมื่อ มีคนฝ่าฝืนหรือหลีกเลี่ยงกฎหมาย ทำลายประเทศชาติ ทำของหลวงและของสาธารณะเสียหาย ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ตำรวจจึงต้องจับ ครูไพลินชี้แจง นักเรียนหลายคนยังสนใจจะถามต่อไปอีก แต่ครูไพลินเห็นว่าเวลาเย็นมากแล้ว จึงบอกให้นักเรียนรีบกลับบ้าน และแนะนำให้ไปคุยกันที่โรงเรียนในวันต่อไป